ดีค่ะ วันนี้จับหลานนุ่งซิ่นนะคะ วัยรุ่นนุ่งซิ่นค่ะ ซิ่นไหมผ้าตะบองเด้อหลานสาวแก้มยุ้ยไหมคะ นี่ วัยรุ่นนุ่งซิ่น เดี๋ยวให้ดูใหม่วิธีการนุ่ง เอาออกก่อน นี่หลานใส่กางเกงขายาวข้างในนะจ๊ะ ไม่โป๊ นี่จ้า นี่คือไหมผ้าตะบองนะ เพื่อนๆ เราก็ จับสองข้างมาอย่างนี้ ขยุ่มขยุ่มขยุ่ม ขยุ่มขยุ่มแล้วก็จับเห็นไหมผ้าไหมเก่าค่ะ ที่ได้บอกไปคลิปก่อน ผ้าจะมีรอยขาดนะ อันนี้แม่แก้วยังไม่ได้ชุนนะ ยังขาดอยู่เลย แต่ไม่เป็นไรเรามีกางเกงขาสั้นเนาะ มัดเลยลูก นี่จ้ะขยุ่มตรงนี้ แล้วก็มามัดไว้นะคะ มัดแน่นๆ โอเค คราวนี้ ก็เอาอ้อม <laughs> เอวมา มัดไว้ เอาเชือกอะไรก็ได้ เชือกฟางก็ได้นะ ถ้าไม่มี เชือกผูกรองเท้าก็ได้ โอเค ได้อย่างนี้แล้วเนาะ ต่อไปก็เอาเข็มขัดคาดเลยนะจ๊ะ เข็มขัด อุ้ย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 คาดไม่ถึง เข็มขัดสั้น <laughs> นี่สวยไหม อันนี้เราก็เก็บเข้าไป นี่เราก็โชว์ตรงนี้ นี่จ้า อยากให้สวยงาม เห็นไหม โชว์หน่อยลูกหมุนหน่อย นี่ สวยไหมคะ สวยไหมคะ นุ่งซิ่นก็สวยได้นะ วัยรุ่นก็ใส่ได้ไป คราวนี้จะไปเยี่ยมตาที่โรงพยาบาลกันนะคะ ตามมาเร็ว เย้ ไปเร็ว ถึงรถแล้ว <laughs> เจอแล้วพระเอก ยกมือหน่อย
แน่
สิบเอก <laughs> ท่านสิบเอก
เยี่ยม
<laughs> มีคุณตาค่ะ แข็งแรงอยู่เลย มาลอกตา
เข้าตา
ตาเป็นต้อกระจกเนาะ
ดีละ
เขาเซอร์ไว้เขาแรง
นี่หลานสาวนวดใหญ่แล้วหลานสาว
อัน
หลานสาวน้องแนน
เนี่ยเนาะ ไอ้นี่อย่าก็
น้องตูนไปทำบุญเลยไม่ได้มาตัว
จะพูดไง
ไปทำบุญเก้าวัดเปิดนัดเปื่อนไว้แล้ว
ว่าเท่านอก
ไปผมเปียกมาเต้าบุเดียว ไปแต่9 โมงละ
นักเรียนนอกเนาะ
<laughs> นี่วัยรุ่นนุ่งซิ่นค่ะ
แล้วอันนี้มาแต่มาก่อน
นวดตาแล้วน้องแนนน้องแนน
มา
เอาครับ
นะคะ
เอาฟักก็ครับ
น้องแนนมาจากเชียงรายเหมือนกันมาสอบ บรรจุครู นี่จ้ะวัยรุ่นนุ่งซิ่นใส่กับผ้าใบ
เออ
เท่ไปอีกแบบ
อยู่เป็นปีให้แม่กิน
โตจนอายุ50กว่าแล้วนี่พ่อ มาลอกตา สิ่งที่พ่อเก็บมาให้นี่ค่ะรู้ว่าลูกชอบกินผักบุ้ง ผักบุ้งนาค่ะผักบุ้งที่บ้านจะยอดขาวแบบนี้เลยนะคะ ผักบุ้งนาอย่างที่บอกจะมีแบบยอดขาวกับยอดแดงเนาะ พ่อรู้ว่าแก้วชอบกินมากกินผัดผักบุ้งที่เล่าให้ฟัง ผัดผักบุ้งใส่หมูชิ้นใส่หอมแดงเยอะๆ อร่อยมากค่ะดูสิ พ่อเก็บมาให้จากเชียงราย ขนาดนั่งรถมาตั้ง800กว่าโลที่ จะมาลอกตานะคะพ่อเก็บผักบุ้งมาให้ แล้วนี่ค่ะฟักทองฟักทองพ่อปลูกเอง พ่อใส่ถุงมาหนักมาก1ลูก นี่2ลูก แล้วมีฟักทองอ่อนด้วยแกรู้ว่าแก้วชอบกินฟักทองอ่อนผัดใส่หมูผัดเหมือนผัดผักบุ้งเลยค่ะใส่หอมแดงเยอะๆดูสิ พ่อใส่ถุงนี้มา ใส่ถุงนี้มา เอ้ามีจิ้งจกน้อยโอ้ยกลัวจิ้งจกก็กลัวทำไงดีเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวจมน้ำไปเร็วไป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 ดูสิจิ้งจกตัวเล็กอะที่จริงก็กลัวนะคะเนี่ย ไปเร็วไปให้พ้นน้ำเดี๋ยวตายดูสิเพื่อนจิ้งจกหล่นลงไปในอ่าง